สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกในรอบดึกนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับพี่ๆเนาะก็เมื่อคืนนี้แนวทางต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้หลุดนะครับพี่ๆเนาะเดินไม่ดีเลยเมื่อคืนนี้ เกือบหลายแนวทางนะครับเมื่อคืนนี้เดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับ ก็ QR code เนาะผมลงไว้ในช่องชุมชนแล้วนะครับในหน้า YouTube เนาะก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับ QR code นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ย้ำเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ก็มีหลากหลายแนวทางนะครับ ท่านใดสนใจเข้าไปดูก่อนเนาะไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับสำหรับนะครับท่านใดนะครับอาจจะปีใหม่เนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เพราะว่าผมวิเคราะห์เขียนไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เน้นให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็ลาวกาชาดเนี่ยผมให้ 1 กับ 5 นะครับรูด 1 ตัวเน้นนะครับ 19 10 แล้วก็ 59 นะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษที่ลงแนวทางดึกด้วยนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับพี่เนาะติดธุระนะครับช่วงนี้ ดาวโจนส์ VIP ให้ 2 กับ 8 รูด 8 นะครับ ตัวเน้น 80 83 แล้วก็ 23 นะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนนะครับดาวโจนส์ star นะครับ ผมได้ 3 กับ 7 ตัวเน้น 34 30 แล้วก็ 78 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกเนาะลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทาง ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับ ก่อนออกไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะบางวันนะครับพี่ๆแนวทางเวลามาก็มาแบบเด้งๆปังๆนะครับ วันไหนหลุดนะครับพี่ๆก็หลุดเกือบทั้งวันนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกสำหรับแนวทางที่หลุดด้วยนะครับ ส่วนแนวทางไหนเข้านี่ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงแนวทางเช้านะครับ ท่านใดที่เราติดตามเนาะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวทำต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ